เฮ้ยกูว่ามันมันมันจะตุ๋ยป้อมเราชัวร์กลัวเลยมันไม่มันไม่เล่นแล้วฝั่งนู้นน่ะมันไม่เล่นแล้วมันจะตุ๋ยป้อมเรา PJY Gamer เสนอตอนวันหนึ่ง capheny เป็นเศรษฐีดูไบออกเฟนริวสี่ชิ้นแต่ดันจะโดนคิวกอสกับเด็กสตาตุ๋ยบ้านให้เสียบสหายโดยลำโพง มันมีแต่ ของกินหรือเปล่านะไปที่ไปจะได้พุงพุงกลางแทนได้หมด
This weapon is my best friend.
เยาวราชเป็นไปได้นะเป็นไปได้อยู่นะเยาวราชเนี่ย
Losers don't have any say.
โอ้มันฟิกว่ะ
บ้านผมขายยี่สิบบาทขายที่ไหนครับ จริงเปล่า งานฝีมือเลยนะยี่สิบบาทผมว่ามัน
Care as my
น่าจะน้อยไปนะ ต้องใช้ แรงกายแรงใจ ในการทำ มันบินเพื่อนเราเหรอวะนะ โอ้มาช่วย
ไป
มาช่วยไม่ทัน โอ้โหมีเพื่อนมาช่วยอีก อืมเราก็มีเหมือนกันน่ะ ร้านขายเครื่องสาร จตุจักรเหรอ จตุจักร จตุจักร อยู่ตรงไหนของจตุจักรครับ
No way.
ตลาดนัดจตุจักรย้ายไปแล้ว ต้องเดินหาตามตรอก เล่นกับเล่นกับคนดูครับวันนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแบ่งเป็นสอง stream ไปเล่นไอดีหลักหรือเปล่านะช่วงนี้เซียนๆ อยากตึง โอ้โหตายเลยเว้ย โอ้แหลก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  โอ้แหลกแหลก Who's next?
อันนี้ใช้ภายในวันไหนวะเพชร
ฮะ
ใช้ใช้ประมาณวันไหน
ก็สองสามวันเนี้ยสองวันเนี้ยวันสองวันสองสามวันเต็มที่สามวัน ไม่ถึงดิสามวันไม่ถึงสองวันสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด
มันมี กูส่งให้ดูแล้วว่าในในใน ใน
กี่วันเขาบอกกี่วัน
ไลน์ ไม่รู้มึงต้องลองกดเปิดดู
โอ้โหเฮีย
แต่เขาอยู่เขตกรุงเทพอ่ะให้เขาอยู่เขตพระนครอ่ะ น่าจะแป๊บเดียวแหละแต่ไม่รู้กี่วันนะ
แบบไปรับเองได้เลยได้ไหม
อืมอันนี้ไม่รู้อ่ะ
There are many like it, but this one is mine.
ผมต้องไปแถบอยุธยาว่ะงั้นอ่ะ
โอ้โหเฮีย
ใจแล้ว
ไกลจัด หมวกฟาง โอ้คิดถึงสมัยวัยเยาว์ นั่งหาไม้แท้ไปคราฟหมวกฟาง บวกเอจิหนึ่ง ใส่ให้ hunter ตัวน้อย
สมัยที่ สี่จุดศูนย์ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะ
สมัยเติมเติมตังเล่นแล็กอะสนุกสุดแล้ว
สมัยแอร์ไทม์อ่ะเออเออสมัยนั้นน่ะสุดแล้ว
สมัยสนุกสุดแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันไม่ ตอนนี้แม่งไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้มันอะไรก็ไม่รู้อะ
มัน pay to win ไปแล้วอะตอนเนี้ยบอกเลย
แบบการที่แบบได้นั่งจิบเป๊ปซี่ไปแล้วเก็บเวลไปอะ ยอด สุดสุดยอด นวัตกรรม เอาหมวกไปทำอะไร ถ่ายงานครับ โอ้ โอ้ อะไรของเขาเนี่ย
รู้ใช่ไหม
มาปิดอยู่มาปิด อู้ แครี่ป่าสุดยอดแห่งความเสถียร
I always get what I want.
อ๋อหรือว่านี่มันเป็นยุคของ มันเป็นยุคของ fighter ป่าหรือเปล่าตอนเนี้ย พอเป็นยุคของ fighter ป่าเราก็ต้องเอา carry ป่าแก้ทาง เพราะ fighter มันล้วง carry ลำบากนี่มันเอา มันเอาคิวกอดป่าเนี่ย มันเลยทำอะไร carry ไม่ค่อยได้
ไม่คือ
No way.
พูดถึง rune แล้วเอ้า ulti เฉยพูดถึง rune แล้วผม ผมคิดถึง robot จัง robot ที่น่ารักคอยบอก rune ให้กับคนดู ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น
No way.
บางที bot ก็กวนตีนกวนตีน ตอนนี้ bot ได้จากเราไปแล้วประมาณสัปดาห์กว่า และไม่มีวี่แววว่าจะกลับมา เชดเค เวเลสเอาเรื่องจังวะเอ้าตาย กูชมใครปุ๊บคนนั้นตายทันที นี่ปากหรือเดทโน้ต ถามจริง
อืม
เฮ้ยฝั่งนู้นมึงกี่ดาววะเนี่ยถามจริง นิกถามไปกูดิกี่ดาววะเนี่ยฝั่งนู้น เอา หุยพอถามกี่ดาวปุ๊บฆ่ากูเลย ไม้ตอบ ยี่สิบห้าอ๋อนี่ไงยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าพอๆกัน
A few moments later.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอ๋อ
<laughs> เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ไปไหนครับไปไหนครับ โอ้โหฟิกเกอร์ เอาเรื่องนะยีนาธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยโดนถ่ายบ้านมันอะ ทีมเรา
ยังยังยัง
ยังนะยังนะ นี่คืออะไรเนี่ยไวโอยุคใหม่เหรอ ไวโอยุคใหม่ออกสลิกสติงเหรอ
เออทำไมไปออกทะเลสติงวะ
ยุคใหม่หรือเปล่าเขามีอะไรหรือเปล่า
แล้วคือเขาตั้ง ตั้งยี่สิบกว่าดาว
เขาอยากเขาอยากเป็นไอ้นี่หรือเปล่า อยากเป็น ดี พี เอส ให้ทีม
แล้วเดินไล่ยิงธรรมดาวอะนะ
ใช่
แหก แหกทุกมิติ
ยิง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 กิ้งยิงยิงกิ้ง เฮ้ยเอาแล้ว เอ้ยทำไมเขาเอาลึกจังอ่ะไอ อุ้ยเพียบ
โอสอง
ว้าวโอ้โห เจ้าก็ได้บินสินะ ตายซะ กูไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า
อย่างไม่ทัน
นี่แน่ อืม เราน่าจะได้ป้อมสักป้อม หรือเปล่านะ โอ้เขาเกิดสองว่ะ
No way.
ตีคองดีกว่า โอ้โหคาเฟ่รวยจัด เศรษฐีดูไบปะเนี่ย นี่เขาอยากใส่เดี่ยว ใส่เดี่ยวเปล่า ก๊อตใส่เดี่ยวเปล่าโอ้ยไปนู่นแล้ววะ ก๊อตมีตัดเลือดปะเฮ้ยไม่มี ใส่เดี่ยวเปล่ายูก๊อตใส่เดี่ยวเปล่า
เฮ้ย นี่มันสู้ไม่ได้เลย ของก็เกือบเข้า
กูน่าจะแพ้แค่ยีนานะตอนนี้
อืม
ถ้ายีนารูด รูดถึงตูดเมื่อไหร่ก็ตาย
No way.
โอ้ หนอง โอ้ยโอ้ยดักดักเล่นดาร์กเขาเล่นกัน เล่นดาร์กเขาเล่นกันโอ้โหฟิวผิวผิว นี่มันผิวอันนี้มันผิว
ฆ่าไม่ได้เหรอวะ
อันนี้มันผิวไอ้ นี่มันผิวอันนี้มันผิว เป็นริวห้าชิ้นเลย <laughs> เฮ้ย อย่าท้านะ ตานี้ผมเป็นเศรษฐีดูไบนะเนี่ย
No way.
คนดูโหวตมาเลยดีกว่าว่าจะเอาเฟนริวกี่ชิ้นเกมเนี้ยคนดูโหวตมาเลยดีกว่าครับ
เออ
โหวตมาเลยดีกว่าเอากี่ชิ้นโหวตมาเลยดีกว่าครับมีพระเจ้าอ่าพระเจ้าเจ้าอะไรวะ
I always get what I want.
เฮ้ย
มีพระเจ้าคืออะไร
เฮ้ยนี่แน่
คืออะไร
เขาเรียกว่าบอสแมปน้องชาย
มีพระเจ้า มีพระเจ้า
วัยรุ่นสมัยนี้เขาเรียกว่าบอสแมปน้อง
มีพระเจ้านี่คือแบบจี เอ็มเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเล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 ยปอมแตกไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งอืมข้อหาขโมยป้อม
คุณ มีคนคุยเหรอ
แปดชิ้นโอ้โหจะบ้าตายแปดชิ้นออกยังไงวะซื้อแล้วก็วางทิ้งไว้ที่ฐานหรือไง
No way.
เป็นริวแปดชิ้นยังชอบ I really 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 like you โอ้ทำนองแบบนี้ป่ะวะว่าไม่ใช่
My weapon
อ้าวชิ้นที่หนึ่ง
much
อ้าวชิ้นที่สองยังไงยังไง <coughs> หาตังก่อนหาตัง
ตาตุงตวงอะ ดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับมีคนทำ mission มีคนทำ mission กูบอกเลย
เรียบร้อย
กูบอกเลยมีคนทำ mission เฮ้ยมันทำได้หรอ
ไม่ได
เฮ้ยเราปล่อยเขาทำไปปล่อยเขาทำไป
้
เออ mission นี้อุ้ยโหตีไปเกือบครึ่งหลอดเลยน่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดโอ้โหเว้ยยังไงครับชิ้นที่สามมาแล้วนะเอ้ยอ้าวเชียร์ตังค์ไม่พอ <laughs> ขาดห้าสิบบาทชิ้นที่สามมาแล้วนะชิ้นที่สามนะสามชิ้นแล้วนะสามชิ้นแล้วนะเอากี่ชิ้นครับสามชิ้นพอไหมเนี่ย
No way.
หนึ่งชิ้นสองชิ้นโอ้โหฟิกหนีได้ปะสามชิ้นก็ยังไม่พอสี่ชิ้นก็นั่งหัวเราะระวังนะเพื่อนระวังนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะนายจ๊ะ
This weapon is my best.
Oh my god มาให้ต้องบิน มาให้เอ้า นี่ก็หายไปเลยวะ บินยีนากัน เอ้ยทำไมมันมีไข่วะเนี่ย
เอ๊ะไม่ทำจากไหนวะ
ตีแน่ตีแน่ เฮ้ยมันมีไข่ได้ไงวะ I really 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 เก่งกับป้อมก็ต้องนอนสบายสบาย บักโอ้ย โอ้ยแทงให้ทีเจ็บเจ็บเกิน
I always
เจ็บเกินจะรับไหว
ไปเลยทีสุดท้าย
เฮ้ยไปไหนอะไรวะ ขาดอีกหกร้อย
แปดหกร้อย
ขาดอีกหกร้อย
เนี่ยได้อย่างวะ
เฮ้ยกูว่ามันมันมันจะตุ๋ยป้อมเราชัวร์ ชัวร์เลยมันไม่มันไม่เล่นแล้วฝั่งนู้นน่ะมันไม่เล่นแล้ว มันไม่เล่นแล้วมันจะตุ๋ยป้อมเรา โอ้ my gosh หืม นายคิดจะตุ๋ยป้อมเราอย่างนั้นเหรอฮะ นี่คือจุดจบของพวกที่มันชอบจะตุ๋ยป้อมคนอื่นเขา บ้าจริง
มันมาเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะมาตุ๋ยป้อมแล้วโดนป้อมยิงเนี่ย
อ้าวสี่ชิ้นแล้วยังไงยังไงครับเศรษฐีดูไบ
No way.
คนดูผมว่าพอเหอะสี่ชิ้นพอละ ห้าชิ้นจะโยนแค่นี้ก็แค่นี้ดอยเซอร์ก็น่าจะนั่งร้องไห้แล้วนะผมว่านะ ว่าเราอย่าแกล้งดอยเซอร์เยอะไปกว่านี้ดีกว่า อ้าว นี่กูเพิ่งถอยเฟนริวมาชิ้นที่สี่แล้วจบกันแบบนี้เลยเหรอ
I've been waiting for this.
I've been waiting for this. มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ